ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่18กรกฎาคม2567กวางตุ้งใบวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้20บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกระลำปรีขาวแตงผลวันนี้25บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้35บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกระลำดอกวันนี้23บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกระลำปรีเขียว วันน <sa who organization>: ี้12บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ว วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักกาดซ้อยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ววันนี้14บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลัก วันนี้20บาทตอ่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้40บาทตอ่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้130บาทตอ่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้80บาทตอ่นนทตอกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทตอ่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้45บาทตอ่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้10บาทตอ่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้ร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้เ0สิบบาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้ร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียง วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันน hm, ี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยออนวันนี้300บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาว วันนี้่บบาทต่อกิโลกรัมถั่วฟูวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมลูกนามเต้าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมบวบเรียมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้13บาทต่อกรม ดอกแควันนี้60บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวแก่วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาว วันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสดิ้งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อ วันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้23บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์เล็ก วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์กลางวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเบอร์ใหญ่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้120บบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวัชเท้าวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทย วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท20สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้2บาท10สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท60สตางค์ต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้1 4 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวง วันนี้75บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูแห้งวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้30บบาทต่อกิโลกร,รัม